นะคะ
อย่ามาอีหวันเด้อทางหลังเด้อ
เอา ว่าบ่ได้ได ว่าบ่ได้ ความสุขเนาะ กะสิมีผู้หนึ่งจ่อยผู้หนึ่งอ้วนกะสิว่ากันไปแล้วเนาะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ของ Juneohlanla เมาซ่าแล้วค่อย ตอนนี้อยู่ร้านของป้ารุนนะจ๊ะ คุณป้าของน้องเคสนะคะพี่น้อง หิวน้ำก็เลยแวะมาหาเพิ่นก็เลย ซื้อ น้ำเพลินอุดหนุนกันนะคะ อยู่กับป้าอ้วนนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นะคะพี่น้อง นางเล่นบรรยากาศย่ามแรงรอดซ้อมเต้นซ้อมเอย นะคะสีซ้อมเต้นเพราะว่าสิเดอาจสิได้ขึ้นเวทีรอบนี้รอบสุดท้าย เพราะว่าคอยต้อง เดินเรื่องเดินอย่างไรอย่างสินะ เตรียมของเตรียมนั่นเตรียมนี้เฮาสิไปจำเอามือเดียวก็บ่ได้ใดมันสินะ นะคะ
ไปอันใช่ละบาน
ไปเบลเยียมค่ะ เดี๋ยวเฮาสิไปหาน้องเคสกันนะคะ เดี๋ยวไปรดน้ำช่วยลูกสาวก่อน เอาคือบ่ได้ไปบ่เนี่ย หน้าบูดตัว อยู่กับลูกสาวกำลังหดน้ำน้องเคสเอาสายยางมานี่ ลากสายยางมาเลย เห็นบ่ เออเอาสายยางมานี่แม่สีอัน หดหาเดี๋ยวน้ำตาลกันลงมา เดี๋ยวน้ำตาลจะลงมา ตุ้ยนั่นซูซีกินเป็ดอยู่บ่ กินเป็ดอยู่บ่ ซื้อมาให้
มุมกึบ
เนี่ยซูซีปลาแซลมอน ซื้อมาให้ อยู่กับบักจอยนะคะ
อย่ามาอีหวันเด้อทางหลังเด้อ
เอา ว่าบ่ได้ได ว่าบ่ได้ ความสุขเนาะ กะสิมีผู้หนึ่งจอยผู้หนึ่งอ้วนกะสิว่ากันไปแล้วเนาะ รดน้ำช่วยลูกสาวนะคะ เดี๋ยวน้ำตาลก็สิลงมานะคะพี่น้อง นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ยพวกนี่ เปิดลูกเปิด บ่มีหยังเฮ็ดพี่น้องยามแรง ล่าสุดน้องเคสสิจ้างปะรุ่นล่ะพี่น้อง น้องขี้ข้าน บ่แม่นขี้ข้านดอกพี่น้อง
มันบ่ค่อยได้อยู่เรือน
มันบ่ได้อยู่บ้านนะคะบ่ค่อยได้อยู่บ้าน
ถ้าเหมือนกับไปจะพามาถ้าเหมือนกับอยู่แต่ว่าก็เลี้ยงน้อง
เพ ราะว่า
ก็บ่ได้เฮ็ดหยัง
น้องเคสก็สิเลี้ยงนาริตะนำบางทีบางเทื่อเราก็ออกงานไปทางอื่นเนาะก็เลยบ่มีเวลาว่าง
จ้า
ตกแลงมาก็ได้ซ้อมร้องเพลงคือเก่าเนาะเค
เออมื้อแลงก็สิมานอนพากันมานอนนี่แหละกับน้ำตาล
อืม เออ พู้นพี่น้อง
แล้วนอนที่ว่าตอนนี้ออกให้หนูเนี่ย
ฮะต้นนี้หยังน่ะ
เอาตอนนี้ออก ตายแล้ว
ต้นนี้หยังนั่น ไปหดอีก ต้นนั้น ต้นนี้หยังก็เขาเอื้อนนะเพราะมันใหญ่มันงามเด้มันห่ม
ไอ้ ต้นอิหยังนะต้นแพรมันมีแต่ว่าน้ำมัน
เออแพรบารมีเขาเจ้าเอิ้น
แพรมันอีหยังเนี่ยไม่จำไม่ได้
แผ่บารมี
แต่ว่า ที่ในคลิปเขาอยากเห็นว่ามันมีหนอนอยู่
แม่น
มันจะไปตัดคลิปประมาณนู้นยันนอน
แม่น โอ้ บ่มันก็บ่ได้มีแต่พอมันใหญ่มามันอันนี้ นะคะเดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปมอบเสือให้น้องเคสกับน้องตุยนะคะแล้วก็ นั่งกินซูชินำกันนะคะพี่น้องโอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกัน นะคะเดี๋ยวขอรดน้ำต้นไม้ช่วยลูกก่อน นะคะ
สิไปโรงเรียน
เออครู่บ่ตีแล้วบ้านครู่
คือใส่คือแต่เสือบาบูไทยได้ระบาดสีขาว
ใช่อาจารย์ให้มันมีอย่าง
เอาอันนี้ กินบ่สาหร่ายนี่ เคยกินบ่ แม่ซื้อมาสองอัน แล้วก็ อันนี้ไปให้นิลุยนิลุยแกชอบอันนี้ซื้อมาให้น้องเคส
ค่ะ
ลูกสาวนะคะแล้วก็เสื้อมา
เอาซื้อมาให้หนูเบิร์ดแล้วบ่เอา
อ่ะ
เอาหันหน้ามาหากล่องแน่
เอาไล่ไม่ไล่นี่เพิ่นยังบ่มี
หันหน้ามา
หันหน้ามาจอย
มานั่งข้างหลัง
เรากับจ้างมาทายทางหลังเนาะ
เอา
ผู้หนึ่งกำลังเสียบอยู่
จักแสบยัง เอา อันนี้ของตุย
ก็เนี่ยแหละค่ะมาดามมันจะมีของมาฝาก
ขอบคุณครับ
ลูก
ของตุย
สุดนอนนานอายท่านเร็วอยู่
เฮียนมัน
อย่ามันใหญ่สิมันขายาวขาสั่นบ่ฮู้
ใช่อย่างเดียวครับ
ใส่หยังสะพากันบ่ซักจักเทื่อ
ซักแล้ว
ใส่นาทีมบอก
แล้วโยนกองไว้ว่าซั่น
อยู่ไส
ฉันศูนย์เด้อเวลาฉันเอามาของมาให้พวกเธอพวกเธอบ่รักษาดีๆนะ
ไปเปิดเบิ่งในตู้ผมนะ
ให้ยัง
เขตเพราะว่าอยู่ของตุ้ยตีซักจักเทื่อบ่
ไปเปิดเบิ่งในตู้เบิ่ง
บ่
สั่งใส่อีกด้วย
บ่ แต่ตัวนี้สวยเพราะว่าเคสยังบ่มีลายนี่ เปิดเบิ่ง เพราะว่านั่งมักโดเรมอน
มันหลายหลาย
เป็นขาเป็นบุญ
แม่นหาซาติน
ใส่แบบบ่ซักนะ
ที่ขา
ใส่แบบ
เอา
ผ้ามือบ่
บ่ซักกันนะ
ใส่แบบว่าซัก ใส่แบบว่าซักพี่น้อง กำลังคือนั่ง
อย่างนอก
นะคะ ปกติมันสิเป็นลายที่แบบว่าน้องเคสมันสิเป็นลายแบบว่าตัวใหญ่นะแต่นี่เป็นลายจุดน้อย ถ้าเขาไปเบิ่งในห้องคนนี้พี่น้องอาจสิเห็นอะไรอยู่ในคลิป มีแต่โดเรมอน
อันนี้มันเหมือนคือนอนนุ่นตายอยู่หลังบ้านกันโดนเรื่องมันเหมือน
เออโดเรมอนนั่งมักโดเรมอน
เดี๋ยว นั่งเรียนมันทางหาเดี๋ยวลงไปทางเป็นรูปด้วยมันของผู้นี้ ก็ลองคิดอยาก
บ่ต้องถามมันบ่ว่าเป็นของไผ่ นะครับพี่น้องอยู่ร้านปลารุ่นค่ะตกข้าวแรงมากจังหน่อยก็สิได้ไปซ้อมไปเอ่ยกันนะคะหดต้นไม้ซอยเพิ่นนำเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวปลารุ่นก็สิได้ไปเอาอันกกไม้ออกมองให้มันแห้ง
โอ้ย
ขึ้นเวทีรอบนี้อาจจะขึ้นรอบสุดท้าย แม่จะไปเมืองนอก
ว่า
นี่ก็ไม่ยังไง
ของฝากอะ
6 เดือน
เดือน ไม่อยู่แล้วว่าจะท่องมาฝากคนละหาสิบ
แม่นเราวางมือนั่นไหม
เนาะ
คนละบาทคนละบาทได้หรอ
เอาจำได้อยู่บ่
จำได้คนละบาท
พวกถึงก็จำได้วะ สิซื้อให้ทุกคนนั่นแหละสิซื้อให้ไหมว่าถึงบาทดอกสลึงหนึงก็เอานั่นแหละให้ไปต่อทุนกันเอา นะคะพี่น้อง ให้แล้วก็มันเพิ่นยังมีหลายผุนทั้งสอยทั้งหยังซื้อไปบนเวทีลงเวทีผุน
อืม นี่แหวน
สอย มีแตะแหวน
เขาจะทวงรายถอดแล้วบอกว่าเนี่ย
เอาสายแขนไม่สายล่ะ
เขาซื้อมาเมื่อเขาต้องใส่เสริมบารมี
โอ้
ใช่ไหม
มันนั่นมันคือกันเนาะกับพยาบาลเนาะ
เก็บข้าง ใส่
ไปซื้อก็น่าสั่นมืออื่นมันจังเสริมบารมี ถ้าเขียนไปสื่อก็หน้ามืออื่น นี่แหละครับพี่น้องหดต้นไม้แล้วย่ำแรกคุยกันตามภาษาพี่ภาษาน้องกันนะคะ ตุ้ยเพิ่นก็กินหุ่นอัน อิหยังเกาะ ขนมปังยังได้กับบ่อ้วนดอกถ้ำ
ไม่น่ากำ
ได้การมาอีกแล้ว
อันเก่าแต่ว่าเอาคนเอามาใส่
ฮะ
อันเก่าเขาได้เอามาใส่
บอก
นี่กามันเท่านั้นมีสิบอัน
พอถึง
เปลี่ยนหมูละหานหมูละหาน
อุ้ยแต่นาฬิกาที่อุ้ย ได้ไอเดียมาอีกแล้วกลับมาจากเมืองนอกซื้อนาฬิกามาฝากพวกนี้ดีกว่า ฮอนจังถือ
เนาะ
บ่แม่นเด้แม่ เจ้าเชื่อบ่ เอายายรุ่น ถ้าข้อยซื้อมาให้ผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็จะอยากได้ อยากได้ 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 บัดนี้กลุ่มบ้านฮักแสงทองฟินแลนด์เฮามีจักคนบัดนี้ นับไปทีละ เอา 100 คนก็สิบ่ได้ซื้อ 100 เรือนพุ้นบอก เอา นะคะ แต่ก็ซื้อมาให้คือเก่าแหละครับพี่น้อง ของฝากจากเบลเยียม ซื้อช็อกโกแลตก็พอแล้ว เพราะมันเป็นเมืองช็อกโกแลต นี่ก็มักช็อกโกแลต ได้เงินตา อันดำล่ะ แกงลูกแล้วหนึ่งนะคะ หน้าคือกัน บ่มีคนบอกว่าหน้าคือกันกับน้ำตาล ค่อย มีคนบอกคือ คมๆ คือกัน แล้วนั่งกันลงมา
แต่ว่าสีผิวได้กัน
เอา ปลาลุนนะ ปลาลุนแกงแล้ว โอเคนะคะพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เว้านัวหัวม่วน ตัดคลิปดีกว่า บ่เว้าแล้ว เดี๋ยวมันสิขายกันไปกว่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ในช่องพี่ตุ้ยนุ้ยชาแนลด้วยนะคะ แล้วก็พี่เคทน้องนาริตะ แล้วก็ป้ารุนด้วยนะคะ ป้าอ้วนนำนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้อง ตกแลงมาบ่มีหยังหลาย มานั่งเว้าพื้นกันจังซี่ล่ะ รดน้ำต้นไม้ซอยนางแล้ว โอเคไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ